สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ย่าลักกี้พาเพื่อนๆมาชม ต้นไม้ในบ้านของย่าลักกี้ค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็คือต้นเดฟค่ะ เดฟเป็นพืชไม้เลื้อยจำพวกรากอากาศ นิยมปลูกเป็นไม้แขวนเพื่อการตกแต่ง เป็นพืชอิงอาศัยขนาดเล็ก ย่าลักกี้ปลูกไว้หลายๆจุดในบ้านค่ะ เป็นไม้ประดับที่น่ารักสวยงามมองดูแล้วเป็นสีเขียว เป็นสีที่สบายตาสบายใจค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ เดินผ่านตรงนี้อดมองไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าเป็นดอกอะไรคะเนี่ย ถ้าดูใบก็น่าจะรู้จักนะคะ เป็นดอกฝรั่งค่ะ เป็นดอกฝรั่งในบ้านของย่าเอง น่ารักตรงที่มีผึ้งสองตัวนะคะมาวนเวียนหาน้ำหวานในดอกฝรั่งค่ะ น่ารักมากค่ะ เพื่อนๆดูต้นเดฟของย่าบางจุดค่ะ มันก็จะแห้งๆโทรมๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าต้นเดฟมันเป็นพืชอิงอาศัย มันสามารถมีที่เกาะมันก็อยู่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีรากอากาศ รากอากาศก็จะดูดความชื้น ความชุ่มชื้นจากอากาศ เวลาเรารดน้ำนะ ต้นเดฟมันก็จะอยู่ได้ค่ะ วันนี้ย่าก็จะรื้อไปปลูกใหม่ค่ะ เพื่อนๆไปช่วยย่านะคะ มาดูวัสดุปลูกของย่านะคะ ย่าได้มะพร้าวที่ข้างในมันไม่ดีแล้วค่ะ มาจากเพื่อนบ้านเอามาให้ แล้วย่าก็จะเอามาสับสับสับนะคะ ใช้มีดอิโต้สับสับสับแบบนี้นะคะ ให้มันเป็น รูพรุนเลยค่ะ สับทั้งลูกเลยนะคะ สับเพื่อให้น้ำน่ะมันซึมเข้าไปทุกอนูของ มะพร้าวเป็นลูกๆนี้นะคะย่าไม่ชอบใช้มะพร้าวที่เป็นกาบ เพราะว่าถ้าใช้กาบมะพร้าวมาต้องมานั่งมัดรวมกันอีกนะคะ ย่าใช้มะพร้าวเป็นลูกเนี่ยแหละสะดวกของย่า ย่าทำมาหลายรุ่นแล้วค่ะ สับสับสับเสร็จแล้วจะนำไปแช่น้ำนะคะ แช่น้ำไว้ประมาณคืนหรือสองคืนก็ได้นะคะแล้วเราก็จะนำไปปลูกกันค่ะ ค่ะ เรามาปลูกเดฟกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ย่าจะใช้ในวันนี้ก็มีมะพร้าวที่ย่าปอกสับแล้วก็แช่น้ำไว้สองคืนค่ะ มีกิ่งเดฟที่ย่าเอามาจากต้นเก่าซึ่งมันแก่แล้วเราจะขยายมันใหม่ค่ะ มีลวดสามขานะคะ ลวดสามขา มีตะปูสองนิ้วหรือสามนิ้ว มีค้อนสำหรับใช้ตอก และมีคลิปค่ะ คลิปเนี่ยเราจะตัดลวดให้ยาวประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วแล้วเราก็พับเป็นตัว ยู แบบนี้ค่ะ เอาไว้เสียบนะคะ ย่าก็จะใช้ลำต้นเดฟมาพันรอบๆลูกมะพร้าว ใช้คลิปเสียบเหน็บไว้ป้องกันไม่ให้ ต้นเดฟมันหลุดจากมะพร้าวนะคะ ที่ย่าบอกว่าต้นเดฟเป็นต้นไม้อิงอาศัย เมื่อเราย้ายที่อยู่หาที่อยู่ใหม่ให้เขา เขาก็จะแตกยอดแล้วก็เลื้อยพัน พันกับมะพร้าวที่เราทำขึ้นมา มีรากตามข้อนะคะ ต้นเดฟจะมีรากอยู่ตามข้อ ใช้สำหรับในการยึดเกาะทุกส่วน ทุกส่วนของลำต้นมันก็จะมียางออกมาด้วยนะคะ สีขาวๆยางของต้นเดฟ เดฟก็จะมีหลายชนิดอยู่นะคะ แต่ว่าเดฟที่ย่าปลูกเนี่ยจะมีลักษณะใบเป็นรูปไข่ แกมรี ใบหนาอวบน้ำ ปลายของใบก็จะแหลมโคนมนนะคะ ผิวของมันจะเป็นมัน ก้านใบมันสั้นนะคะ ใบมีขนาดเล็กๆค่ะ การขยายพันธุ์เดฟจากการที่ย่าค้นคว้า เขาบอกว่าขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดและก็ปักชำ แบบที่ย่าทำนี่คือการปักชำ เพาะเมล็ดถ้าเป็นเดฟชนิดนี้ย่าตั้งแต่ปลูกมาย่ายังไม่เคยเห็นดอก ยังไม่เคยเห็นเมล็ดเขาเลยค่ะ ถ้าเป็นเมล็ดนี่ย่าจะมีเดฟอีกชนิดหนึ่งเดฟหัวใจนะคะ ย่าเคยเห็นดอก ดอกเขาออกตามข้อค่ะ น่าจะมีเมล็ดอยู่ค่ะ ประโยชน์ของการปลูกเดฟก็เอาไว้ประดับตกแต่งบ้าน ประดับตกแต่งอาคารสำนักงานหรือทำมุมพักผ่อน บางทีก็อาจจะเอาไว้บังสายตาในบางจุดที่เราไม่ต้องการให้ใครมองเห็นเราก็ใช้บังสายตาได้ค่ะ การบำรุงรักษาเราควรจะแขวนเดฟในที่ชื้น อากาศถ่ายเทได้ดี มีแสงแดดรำไรค่ะ ไม่ควรไปปลูกในที่อับหรือว่าที่ไม่มีแสง หรือแสงแดดจัดนะคะ เดฟก็จะไม่ชอบ เพราะว่าใบมันจะเหลืองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นเดฟของย่า ย่าหาที่อยู่ใหม่ให้เขาแล้ว ตอนนี้ย่าเอาไปแขวนไว้ในที่ร่มรำไร รดน้ำทุกวันค่ะ อีกประมาณ สามสิบ วันถึง สี่สิบห้า วันต้นเดฟของย่าก็จะแตกยอดงดงามค่ะ วันนี้ย่าลักกี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามย่าลักกี้นะคะ สวัสดีค่ะ